Honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมครูอภินันท์นะครับผมวันนี้นะครับจะนำท่านผู้ชมมา เรียนเรื่องการเรียงคำคุณศัพท์นะครับหรือวงเล็บคำ adjective นะครับหรือคำวิเศษนั่นเองคำว่าการเรียงในที่นี้หมายความว่าคำคุณศัพท์นะครับในการจะบรรยายคุณลักษณะของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับเช่นนะครับกระทะทองแดงที่ใช้ทอดนะครับ ของคนไทยสีชมพูใหญ่กลมสวยดี อันนี้นะครับเป็นการอธิบายนะครับลักษณะของกระทะซึ่งมีคำคุณศัพท์หลายอย่างมากเพราะฉะนั้นเราจะเรียงอย่างไรมาเรียนรู้กันนะครับผม การเรียงคำคุณศัพท์นะครับหรือคำ adjective นั้นนะครับโดยใช้หลักการจำดังนี้นะครับผม นะ มีนะครับ การยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับที่กับผมพูดไปนะครับให้ท่านผู้ชมจำว่ากระทะทอดนะครับเหล็กไทยสีชมพูใหม่กลมใหญ่ดีนะครับนะต้องเว้นวรรคนิดหนึ่งนะครับกระทะถือว่าเป็นคำนามชนิดหนึ่งแล้วก็ใช้ทอดนะครับทำมาจากเหล็ก เป็นของคนไทยสีชมพูนะครับ ลักษณะคือ จัดตามอายุนะครับนะยังใหม่อยู่แล้วก็ตามขนาดก็คือมีรูปร่างรูปทรงกลมนะครับขนาดใหญ่และก็คุณลักษณะพิเศษหรือความคิดเห็นนั้นเป็นกระทะที่ดี ก็เลยเรียกว่ากระทะทอดเหล็กไทยสีชมพูใหม่กลมใหญ่ดีให้ท่านผู้ชมท่องคำ สโลแกนนี้หรือว่าท่องคำ ที่จะใช้จำนี้เอาไว้นะครับผมกระทะเราไม่ต้องนับนะครับเรานับทอดเป็น1เหล็กเป็น2ไทยเป็น3สีชมพูเป็น4ใหม่เป็น5กลมเป็น6ใหญ่เป็น7แล้วก็ดีเป็น8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ให้จำ8ตัวนี้นะครับแต่เวลาเรียงนะครับเราเรียงจากดีมาก่อนนะเพราะว่าเวลาแปลจากภาษาอังกฤษนี่ เราแปลจากหลังมาหน้านะครับเอาเป็นว่าให้ท่านผู้ชมหรือนักเรียนจำตรงนี้นะครับท่องขึ้นใจเลยกระทะทอดเหล็กไทยสีชมพูใหม่กลมใหญ่ดีกระทะทอดเหล็กไทยสีชมพูใหม่กลมใหญ่ดีเรามาดูรายละเอียดกันนะครับหรือหลักการจำอีกอย่างหนึ่งนะครับให้จำว่าโอ๊ตชาคอมนะครับ นะโอ๊ตชาคอม โอ๊ตชาคอมในที่นี้ย่อมาจากนี่แหละครับตัวย่อภาษาอังกฤษทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยจากกระทะทอดเหล็กไทยสีชมพูใหม่กลมใหญ่ดีนี่เลยนะครับนะเอาไปดูกันครับย่อมาจากตัวอะไรบ้าง โอชาคอมนะครับนะภาษาไทยที่ย่อก็คือนะครับ O นะครับ O ก่อนแล้วก็ตามมาด้วยสอเสือ O ในที่นี้นะครับภาษาอังกฤษก็ตัว O ก็คือย่อมาจาก opinion นะครับ opinion แปลว่าความคิดเห็น ความคิดเห็นเป็นอะไรบ้างเช่นคิดเห็นว่าสวยว่าดีว่าแย่นะครับเป็นต้นเห็นไหมครับ พอมาสอเสือนะครับสอเสือภาษาอังกฤษก็คือตัว S นะครับนะตัวสีฟ้าท่านผู้ชมแล้วก็นักเรียนลองดูตัวสีฟ้านะครับ O แล้วก็ S ก็อ่านว่า O แล้วนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษนะครับตัวสีแดงนะครับ O แล้วก็ S ก็อ่านว่า O เหมือนกัน O นะครับ opinion พอ S ก็ย่อมาจาก size size แปลว่าอะไรครับแปลว่าขนาด ขนาดมีอะไรบ้างครับขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดสูงขนาดเตี้ยเป็นต้น แล้วต่อไปก็คือชอช้างนะครับชอช้างนะครับสีฟ้าส่วนสีแดงก็คือตัว SH นะครับย่อมาจาก shape ซึ่งแปลว่ารูปทรงนะครับในที่นี้ไม่ได้หมายถึงรูปร่างนะเช่นทรงกลมทรงสี่เหลี่ยมทรงเหลี่ยมเป็นต้นนะครับอ้าวแล้วพอมาดูสระอานะครับสระอานี่แปลกนิดหนึ่งนะครับนะคือสระอาตัวสีฟ้านี่ให้เราเอาสระอามาเลยนะครับแต่ตัวสีแดงนะครับภาษาอังกฤษให้เอาคำว่า age ซึ่งเป็นตัว A นะครับนะก็จะอ่านเป็นอชาเลยนะครับ age ก็คืออายุอายุยังไงครับก็คือมีแก่มีหนุ่มมีใหม่มีเก่าอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นอายุ ไปคำที่5ครับคำที่5ก็คือคอควายครับนี่นะครับคอควายคอควายนะครับภาษาอังกฤษก็ตัว C นะครับนะก็เป็น color นะครับสีนั่นเองสีก็ทุกสีนะครับนะเขียนลงไปได้เลย ไปคำศัพท์ที่6นะครับออ่างออ่างภาษาไทยนะครับตัวสีฟ้า ส่วนตัวสีแดงนะครับก็คือตัว O ตัว O ก็ย่อมาจาก origin นะครับ origin มันแปลว่าแหล่งกำเนิดแหล่งกำเนิดในที่นี้ให้เรายึดถือประเทศนะครับนะก็ประเทศไทยจีนญี่ปุ่นอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วมาคำที่7นะครับนะก็คือมอม้านะครับโอชาแล้วก็คอมนะครับมอม้ามอม้านะครับตัว M ก็คือ material นะครับ material แปลว่าวัสดุที่ใช้ทำเช่นทำมาจากไม้ทำมาจากหินทำมาจากดินทำมาจากเหล็กเป็นต้นนะครับ แล้วต่อไปตัวสุดท้ายก็คือพอพานการันพอพานการันนี่เราใส่เฉยๆเพื่อความจำนะครับก็คือย่อมาจากตัว P สีแดงตัว P สีแดงก็คือ purpose นั่นเองซึ่งแปลว่าวัตถุประสงค์เช่นวัตถุประสงค์นะครับใช้ทำอะไรใช้ทอดใช้นึ่งใช้ผัดใช้ตากผ้าอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ8ตัวนี้นะครับให้เราจำ1 O นะครับท่านผู้ชมดูสีน้ำเงินนะครับนะ O S นะครับก็อ่านว่า O ชอช้างสะอาก็อ่านว่าชาคอควายออ่างมอม้าก็อ่านว่าคอมแล้วให้ใช้พอพานการันเข้าไปด้วยเพราะพอพานคือ purpose และภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะครับตัวสีแดง OS อ่านว่า OS SHA อ่านว่าชานะครับ COMP ก็อ่านว่า comp นะครับ ก็อ่านว่าโอชาคอม แล้วทีนี้วัตถุนั้นๆเราก็ใส่ลงไปคุณครูก็เลยใส่คำว่ากระทะเข้ามาเห็นไหมครับ เมื่อกี้นะตามที่ยกตัวอย่าง เราก็จะได้เป็นตัวแดงๆอ่านจากหลังมาเห็นไหมครับ กระทะ ทอดเห็นไหมครับนี่ลองดูเมาส์คุณครูชี้นะ กระทะทอดเหล็กไทย สีชมพู ใหม่กลมใหญ่ดี เห็นไหมครับ ลองใช้ทฤษฎีนี้ไปจำนะครับนะในการเรียงคำคุณศัพท์ หรือคำวิเศษ หรือคำ adjective นะครับ ตามตัวอย่างวิธีจำโอชาคม ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้วก็ยกตัวอย่างให้จำว่ากระทะทอดเหล็กไทยสีชมพูใหม่กลมใหญ่ดีจำตัวอย่างนี้เอาไว้แล้วก็ไปนั่งเขียนนะครับนะแล้วก็มาเปรียบเทียบท่านผู้ชมหรือนักเรียนก็จะเรียงคำวิเศษได้อย่างถูกต้องตามหลักการนะครับลองนำไปใช้ดูนะครับผมวันนี้ก็ขอจบ นะครับ หลักการเรียงคำคุณศัพท์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.